อ่ะสวัสดีครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงอีกข่าวเกมหนึ่งที่น่าตื่นเต้นนะครับ เรียกได้ว่าเมื่อ Capcom ไม่ยอมทำเองสักทีนะครับเหล่าแฟนเกมเนี่ยก็เลยทำกันเองนะครับ โดยล่าสุดนะครับมีอีกเกมหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าเกม Pale Orphan นะครับ Pale Orphan เนี่ยนะครับจะเป็นเกมที่พูดถึงนะครับการเอาตัวรอดนะครับ โดยมีไดโนเสาร์เนี่ยมาเป็นตัวประกอบนะครับ ได้กลิ่นอายของ Dino Crisis โดยตัวเกมเนี่ยนะครับจะเป็นแนว Third Person มุมมองบุคคลที่3นะครับ เท่าที่ฟังมาคร่าวๆเนี่ยนะครับ ตัวเกมเนี่ยจะมีตัวละครที่เราเล่น 2 คนนะครับ มีอาวุธให้เลือกเนี่ยประมาณ 6 แบบนะครับ และเราเนี่ยก็จะได้มีโอกาสสู้และเอาตัวรอดจากไดโนเสาร์นะครับหลายรูปแบบนะครับ เรียกได้ว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่มาอย่างกระแสการรีเมคของ Capcom ก็ว่าได้นะครับ จากข่าวของเว็บ dso.gaming ก็ได้บอกไว้นะครับว่า Pale Orphan เนี่ยนะครับตอนนี้ได้รับความสนใจจาก ชาวเกมอย่างมากนะครับ เพราะก็รุ้นกันว่าตัวเกมจะเป็นอย่างไรก็แล้วนะครับ ที่สำคัญเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Dino Crisis นะครับ แต่ว่านะครับเนื่องจากเกมนี้เนี่ยนะครับพัฒนาโดยทีมพัฒนาแบบอินดี้นะครับ เพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ได้ดีเหมือนเกมแบบ AA นะครับ แต่อย่างไรเนี่ยเราก็ต้องให้โอกาสเขาและให้กำลังใจนะครับ และผมยังให้กำลังใจว่าอยากให้ Capcom เนี่ยเอา Dino Crisis ออกมารีเมคสักทีสิเว้ยนะครับ